好，好，好，好。 มาม่อยากให้ได้ยินเสียงด่ากันอ่ะ่ด่าเาว่าไม่ดาน้มาันคุณงยามามอยากให้คุณัจจมีแล้วเย่ไปเปิดประตูกันเลย ชื่ออะไรก็ไม่รู้เลยรถที่ห้ออะไร รถยังผ่อนอยู่ะพี่พรถผมผ่อนหมดแล้วโอ้เสียใ,ใจก็เป็นไงก็ผมผมได้ตัวกไปทำงานตอนปีสี่ครับพอผมลงมาปีห้าปีห้าสิบปีห้าลงมา20นาทีลงมาไม่เจอรถแล้วหายกี่คันพี่หายสองคันพี่ตึกเนี้สองคันเลยเอะอมีรถมาคันจอดไว้ตั้งแต่กี่โมงครับจอดตอนห้าโมงประมาณห้าโมง สี่สิบบาทอืมคือได้ล็อกคอล็อกอะไรล็อกคอเป็นรถรุ่นอะไรครับพี่อาร์ตห้าถึงเงินอืมเบื้องต้นได้ดูกล้องวงจรปิดยังครับดูนะครับเป็นลักษณะคนร้ายเป็นยังไงใส่หมวกอีกคนที่มายกรถคันนี้ใส่หมวกแล้วก็มีแมสติดหน้าอีกคนนึงใส่หมวกปิดร่อืมท,ท,ท,ที่มีแบบผ้าแบบโอบทหารนะ่ะครับเออมายกเบสไปคันนี้คือยกไปเลยเหรอยกขึ้มีน้องก็น่าจะว่ายกล้อหน้าลอยครับ กาเห็นรถหลังเดอเอาไปอ่ะอืมคือไม่ได้ถีบพออะไรไม่ได้ถีบครับเนี่ยเอาทีเดียวสองคันเหรอพี่เข้ามาทีละคันอ๋อเข้ามาเอาทีละคันคันละคันหนึ่งคนหนึ่งเบื้องต้นได้เข้าแจ้งความหรือยังครับได้นะครับอยากอยากฝากเจ้าที่ติดตามยังไงบ้างพี่ก็อยากให้ติดตามให้ได้เร็วๆครับรู้สึกยังไงพี่รถถ่ายก็เศร้าทั้งหมดเลยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะ